มื้อนี้ก็ มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ พี่ๆน้องๆ เดี๋ยวนี้ ช่องผู้ซอยเกษตรอินดี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นเกษตรไทบ้านเนาะ เพื่อได้คล้องจองกับ บริบทในการทำเกษตรโดยตรงเนาะเป็นเกษตรพื้นบ้าน มื้อนี้ก็เป็น อี พี สาม ในการ ปลูกบักแฟงเนาะเอิ้นบ้านเฮาก็ปลูกบักแฟง มื้อนี้ก็ ฝนตกมาเมื่อวานเนาะ ช่วงนี้ก็เอารถมาไถแปร หญ้าก็เกิดอย่างงามเลยเพื่อนๆผมก็เลย เอายา เอายา เผาไหม้เนาะเผาไหม้แบบรุ่นใหม่เนี่ยมาฉีดบ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง อ่าสำหรับบักแฟงเฮาว่าแต่บ่ถือต้นเขาเขาก็บ่แพ้ แต่อย่าใส่ดูดซึม เป็นเด็ดขาดเนาะ ในพื้นที่กะ ที่เดิมพิกัดเดิมเนาะบ้านคลองงูเหลี่ยม ตำบลห้วยแง่ อำเภอหนองบัวระเวเนาะ มื้อนี้ก็ได้สิบ ห้าสิบหกวันแล้วเพื่อนๆตามที่ผู้ใด เคยเบิ่งช่องเกษตรไทบ้านเนาะ แต่กี้อาจจะเป็นช่องผู้ซอยเกษตรอินดี้เนาะผมว่าชื่อมันยาวก็เลยขอเปลี่ยนเนาะ ก็คือที่จดจำกันได้อยู่ดอก มื้อนี้ผมมีโอกาสกะ หลังจากฉีดยาหญ้าพวกนี้เนาะ ฉีดเท่ากับเว้น ระยะบ่ให้มันใกล้ใบมันเนาะผมก็เอาขี้ไก่มาลงน้ำ เมื่อวานก็หว่านปุ๋ยสูตรสิบห้าสูตรเสมอเนาะ กะ เช้านี้ก็เลยมาใหญ่ขี้ไก่อีก ช่วงเมื่อกี้นี่ มันก็ บ่ค่อยมีฝนเนาะ พี่น้องเพราะว่า แล้งโดนเติบอยู่เด้เอ่อหอนที่ตกก็บ่ตกเนาะ มื้อนี้ก็เลย อยากมาถ่ายทำให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เคยติดตามช่องเนาะขอบคุณหลายๆเนาะครับ สำหรับช่องนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกก็ เป็นเกษตรพื้นบ้านเกษตรผสมผสานเนาะแต่ละช่วงฤดู ก็อาจจะมี ปลูกบักแฟงบักอื้อแน่บักทั่วบักแตงแน่เนาะเออสลับสับเปลี่ยนกัน ตามช่องเกษตรไทบ้านนี่แหละ ช่องทางใน Facebook ก็ชื่อเดียวกันเนาะทางเพจเออเกษตรไทบ้านคือกัน มื้อนี้ผมก็ มาห้อยขี้ไก่หลังจากนั้นก็เสียวบักจอบ หรือพัวมาไถกบเขาอีกเทีนึงเนาะ แต่ว่าหญ้านี่ผมเอายาฆ่าแล้วล่ะ ฉีดไว้แล้วบ่น่าจะเกินสองสามมื้อก็เลี้ยงกระเตื้อละ อันนี้ช่องกลางผมก็รถไถแหกเอา เพื่อว่าประหยัดยาเขาเนาะ หลังจากเขาล่มพุ่ม บักแฟงในสามสิบ สามสิบห้าวันนี่ถ้าเขาล่มพุ่มแล้วเขากะ เกิดแน่ก็บ่เป็นหยังหยาเนาะอืมมันบ่ย่านอาศัยว่า มือเขาน่ะไปเกาะไปจับเนาะเขาสิมีมือ เขี่ยวเกาะกับหญ้าได้ถ้าบ่มีสะเลยก็บ่ดีเขาอาจสิพลิกไปพลิกมาอาจสิเฮ็ดให้ เขี้ยเขาซ้ำได้ ในการดูแลก็ บ่ซ้ำยากพี่น้องบ่บ่ยุ่งยากคือ คือบักแตงบัดไหนเนาะบักแตงอาจจะดูแลยากกว่ากัน อ่าเดี๋ยวนี้จะขึ้นมาแน่แล้ว หลายใบแล้วเนาะก็ ค่อยติดตามเป็นช่วงๆนะผมจะถ่ายคลิปแบบ อ่าเป็น อี พี อี พี เป็นเนาะ อ่าสำหรับ หญ้าเกิดมาแน่ก็บ่เป็นหยังเฮาก็ยาฉีดไปก่อนเบื้องต้นแต่ว่าการดูแล รักษา ถ้ามีแมลงมารบกวนนะเฮาก็ ใส่สาร ชีวพันธุ์ก็ได้เนาะเออเป็นการไล่เขาบ่เป็นขาเขาเนาะ เป็นการไล่ไล่แมลง แต่ว่านี่ผมบ่ได้ฉีดหยังจักอย่างเลย ตั้งแต่ปลูกมาได้สิบสี่ สิบห้าวันเนี่ย เอ่อ ยังบ่ได้ฉีดหยังเนาะ ใบเขาก็ถือว่าโอเคอยู่ ถึกฝนเมื่อวานเนี่ยสดชื่นขึ้นแน่อยู่ ผมเอาปุ๋ยมาหว่านแน่แหละแต่ผมก็ลกหญ้าจากเงาน้ำแน่เนาะ อืมแล้วก็เจียวปุ๋ยเอาขี้ไก่ นี่แหละ ใส่แล้วผมก็เสียวจอบมา เคลียร์กบอีกเทียนึงเนาะ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ผลเนาะพี่น้องก็ เบิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้ทำคลิปนำเด้อพี่น้องอยากแบ่งปัน อ่าช่วงนี้เศรษฐกิจเฮาก็ แฮงบ่ค่อยดีเนาะ อาจจะ เศรษฐกิจเลี้ยงมันนี่แหละ <laughs> เลี้ยงมันนี่บ่บ่เป็นก้าวไปเลยเนาะพี่น้อง มีผลกระทบหลาย ผมก็เลยมี วิธีหาเงินอีกแบบนึงก็คือ เฮ็ด พืชผสมผสานนี่แหละเออ เฮาก็คอยเฮ็ดคอยทำไปเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ อ่าประสบความสำเร็จมั่งบ่สำเร็จมั่งกะธรรมดาของการ ทำเกษตรเนาะพี่น้อง เออถ้า อันใดมันสำเร็จมันก็ดีไปอันใดบ่สำเร็จเฮาก็ อาจจะต้องพยายามหาวิธี หาแนวทางว่าเฮาสิเฮ็ดพืชประเภทใดเขาสิทันอยู่ทันกินเนาะ อืมเพราะว่ามื้อนี้สังคมเฮานี่เป็นสังคมใช้เงินอย่างขนาดเนาะ อ่าลางคนอาจสิบ่เคยเห็นเนาะอ่า มือใหม่หรือว่า มือเก่า อ่าอาจจะเฮ็ดแตกต่างกันอยู่เนาะอืมอันนี้คือความ เคยเฮ็ดมากอะ เคยเฮ็ดอยู่ประเภทนี้แหละก็เปลี่ยนแปลงแน่นิดหน่อย หลุมผมเนี่ยแต่แต่ก่อนผมที่เฮ็ดห่างกันสาม สามเมตรคูณสามเมตรหรือสามเมตรคูณสี่เมตรเนาะ แต่ว่ามารอบ เมื่อกี้กับรอบนี้ผมก็ อ่าที่เฮ็ด ประมาณเมตร เมตรยี่สิบเนาะ บ่เกินเมตรห้าสิบเนาะระหว่าง ระหว่างแถวเขาเนี่ย ก็ถือว่า ทดสอบเบิ่งเนาะว่ามันสิหมากดกหรือบ่ดก ระยะห่างของร่องนี่ก็ ประมาณสองเมตรห้าสิบ โดยประมาณเนาะอาจจะสามเมตรมั่งก็บ่เป๊ะปานใด อ่าวิธีการดูแลก็ ฉีดปุ๋ยขึ้นน้ำถ้าน้ำฝนบ่มาให้เขาก็ ขึ้นน้ำ ตามสมควรเนาะเขาก็เบิ่งใบมีแมลงมารบกวนบ่ ถ้าง่ายก็ใส่สารเคมีก็ก็ได้ช่วงนี้น้อยอย่างเสียเขาใส่ได้อยู่ หลังจากเขาสิออกดอกออก ผลมาเนี่ยงดทันทีเลย เพราะว่าเฮาบ่อยากให้มีสารพิษตกค้างเนาะ เออผมก็เฮ็ดแบบ ผสมผสานแบบใส่สารชีวพันธุ์เนาะ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปละสารชีวพันธุ์ก็ได้หรือว่าสั่งในเพจใน ออนไลน์เขาก็ได้เนาะ อ่ายี่ห้อได้ก็แล้วแต่มัก ปลูกรอบนี้ ผมอ่าเหน็บในเอาอ่าหลุมละสามใน สองสามในก็แล้วแต่มักแล้วแต่พื้นที่ ผมก็ ปลูกได้สองอาทิตย์แล้วเนี่ยอ่าเป็น อี พี ที่สามเนาะ กำลังถ่ายทำให้เพื่อนๆเบิ่ง เป็นไปได้ ก็ให้กำลังใจกันนะเด้อ พี่ๆน้องๆก็ได้ เกษตรไทบ้านกับคนบ้านๆเฮานี่ล่ะคนชัยภูมิ ก็มีหยังก็อยากมาแบ่งปันถ่ายทอดให้กันเบิ่งเนาะสำหรับผู้ คิดหาจะ ปลูกพืชแบบใดดีเนาะ ตามตลาดเขา ต้องการเนาะ ช่วงนี้บักแฟงพ่อค้าแล่นมานี่บ่เห็น ผมก็ว่าได้เจ็ดแปดบาทเนี่ยมันก็พออยู่ได้อยู่ ถ้าได้ฮอดสิบบาทสิบกว่านี่แฮ่งดี อันได้หลายก็สิยากผู้ซื้ออีกแล้วเนาะ แพงหลายคนก็สิบ่ซื้ออีก เก่าสมเหตุสมผล สมควรนี่แหละเนาะเพื่อนๆ หยอดเมล็ด รอบนี้หยอดเมล็ดบ่ได้ กล้าใส่ถาดเนาะ กล้าใส่ถาดก็ดีอีกแนวหนึ่งเราดูแลง่าย สิบสี่วันเราก็บ่ลงหลุมแต่ว่านี่สิบสี่วันอยู่ในนี่ก็ถือว่าต้นใหญ่เติบแล้วล่ะ อ่าสิบสี่สิบห้าวันเนาะ ผมปลูกประมาณวันที่สองที่สามนี่แหละ ในเดือนนี้ กันผู้ใด เข้ามาใหม่ก็ย้อนเบิ่งในคลิปเก่าก็ได้เนาะ เออบ่ได้ตัวกันได้พี่น้อง อันนี้ปลูกตาม เฮ็ดอีหลีบ่ได้เสแสร้งเนาะ อ่าจังไดก็ฝากคลิปนี้เป็นน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ว่า ถูกใจบ่ อันนี้ผมใส่ขี้ไก่ขี้ไก่ฟาร์มนี่แหละ ซื้อมากระถุงละสามสิบบาทเนาะ อ่าก็ขี้ไก่ฟาร์มเฮานี่แหละ อ่าแห้งๆเขาก็ห้อยห้อยห้อยอ้อมเงาเสีย แล้วย่านั้นผมจะบอกโจกมา กบอีกเที่ยนึงเพื่อว่าบ่ให้เขาจืดง่ายเนาะ อย่างไรก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะเพื่อนๆผู้ใดบ่เข้าใจยังค่อยคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆนะครับ